เขาบอกว่าท่านเจ้าแขวงเวียงจันทน์เตรียมรับมือฤดูฝนรับมือภัยพิบัตินะครับ เรามารับมือกันยังไงนะ คือช่วงนี้ครับเรามาข่าวเรามากับสายลมแล้วก็สายฝนเนาะ ลาวไม่ใช่แค่เตรียมแพลนไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้พี่น้องชาวลาวรวมถึงชาวไทยด้วย เราต้องเตรียมป้องกันนะครับ ภยันตรายนะ ช่วงซีซั่นแบบเต็มขั้นเลยนะครับ ล่าสุดครับนะ ล่าสุดทางรัฐบาลสปปลาวโดยคณะกรรมการจัดการภัยพิบัติกลางครับออกหนังสือด่วนเลยครับนะแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกแขวงให้เตรียมพร้อมรับมือหน้าฝนปีนี้แบบครบเครื่องกันเลยครับนะทั้งน้ำท่วมดินถล่มพายุแล้วก็โรคไข้เลือดออกแล้วก็โรคศัตรูพืชด้วยนะครับในหนังสือนะครับเขาระบุว่าให้ทบทวนแผนป้องกันรับมือแล้วก็ฟื้นฟูนะฝึกซ้อมจำลองเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับให้ทุกแขวงเล่นจริงในสนามจริงครับแล้วก็ขอให้จับตราระดับน้ำในแม่น้ำโขงครับเป็นรายชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ประกาศเตือนผ่านสื่อโซเชียลทันทีครับนะในส่วนของภาคอุตสาหกรรมครับก็ให้ดูแลเขื่อนป้องกันน้ำท่วมนะ สื่อสารโทรคมนาคมนะต้องอัพไลน์มือถืออินเทอร์เน็ตทุกพื้นที่เสี่ยงภัยนะฮะนะกระทรวงศึกษาก็ต้องตรวจตึกเรียนนะอาคารเรียนนะสอนอ่าสอนเด็กทำแผนหนีไฟด้วยนะครับเขาก็ได้ย้ำนะโดยฝ่ายสาธารณสุขก็ให้เตรียมรถคลินิกเคลื่อนที่ยารักษาโรคแล้วก็น้ำดื่มส่วนกรมทางก่อสร้างซ่อมแซมถนนก็ให้ตรวจสอบสภาพถนนสภาพของสะพานคูระบายน้ำด้วยนะครับโดยสถานการณ์ฝนตกในแขวงอื่นๆครับก็มีพงสาลีนะครับที่ฝนเริ่มตกหนักที่ผ่านมานะครับนะก็น้ำเนี่ยถึงตลิ่งเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรเหนือระดับ สิบห้า เมตรแล้วครับนะแล้วก็ประกาศให้ประชาชนเนี่ยย้ายของขึ้นที่สูงครับนะท่านผู้ชมเตรียมแผนรับมือยังไงนะลองมาคอมเมนต์คุยกันให้ฟังนะครับข้อมูลข่าวนี้ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัวแล้วก็ลาวเทียนถามครับ อ่า ช่วยสนับสนุนรายการของเรานิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเข้าไปกดลิงก์ตะกร้าสินค้านะครับ